เขาเลี้ยวไม่เปิดไฟเลี้ยวใช่ปะผมยังเกือบชนเลยแล้วมอเตอร์ไซค์มาซ้าย
ชนตูดเขา
ชนตูด
เด็กอีก เลี้ยวไฟเลี้ยวเปิดเนี่ยผมจะชนตูดเลย ไฟเลี้ยวก็ไม่เปิด ผมไม่ได้ชน
เกือบอ่ะพี่ผมเกือบชนนะ ไฟเลี้ยวก็ไม่เปิด
ใช่ไฟเลี้ยวไม่เปิด
ลงมาตบเด็กอีกอะ
ลงมาตบเด็กอีก
ใช่
ผมยังเกือบชนตูดเขาเลย
ยอมไหม ให้เขาคนไหม นี่เดี๋ยวมันชนได้ทีแล้วไหม
แล้วกดเป็นด้วย ไม่น้องไม่ได้น้องไม่ได้ผิด นะน้องไม่ได้ผิด
แล้วเด็กรีบไปสอบพี่
น้องไม่ผิดเขาหักเข้ามาผมเห็นผมขับ
โหเนี่ยเบรกไกลแล้วเบรก
แล้วมาแบบไม่ได้เปิดมาหักเข้ามาเลยน้อง
พ่อมึงอะไร โทรศัพท์มีอยู่ไหม
อะไรนะ เมื่อกี้ยังถืออยู่เลย
นั่งสารอยู่พ่าย
ตัวบุกไปตัวบุกมาเนี่ย บอกอยู่พระประแดงแต่มาจากตรงนู้น บอกอยู่พระประแดงแต่มาจากตรงนี้ เมื่อกี้ยังเห็นถือโทรศัพท์อยู่บอกไม่ได้เอาโทรศัพท์มา
ขนาดไหนของเพื่อนมึงแล้วโทรศัพท์ไปหา ก็โทรหาพ่อมึงเนี่ย เบอร์อะไร
ครับในซอย แดง ร้านผมอยู่เนี่ยครับตรงเนี้ย ตรงยาวแบบ
เอาเรื่องจริงสักเรื่องได้ไหมเนี่ย
ร้านขายตรงนี้นะ
ไม่ได้
ในซอยหลัง
จับไปจับมาไงวะเนี่ย
เบอร์พ่อมึงเบอร์อะไร เบอร์พ่อมึงยังจำไม่ได้แล้วมึงจำเบอร์ใครได้อะ
ไม่เลยเอง เป็นผมมาให้ไปแล้ว
ไม่ใช่ใครอ่ะ
พี่ขับรถคันไหนมาครับ
เอาเบอร์พ่อมา
ไอ้นั่นบัง
ให้การคาดเคลื่อน
พี่ก็ตามผมมาดิฮะ
ใช่ใช่พี่ขับอะไรมา
น่ะสีขาวพี่
อ๋อตามหลัง
ผมมาเกือบชนนะ แล้วไฟเลี้ยวเขาก็ไม่ยอมเปิด
ใช่ไหม
เออไฟเลี้ยวเขาไม่ยอมเปิด
แต่ผมไม่มีกล้องหน้ารถเนี่ยเรื่องเดียวไม่มีป่ะ
ไม่มีดิ
มีอ่ะ
โอ้โหถ้ามีงามไส้อะ
กล้องหน้ารถ
เองอะบอกพ่อเองมาเบอร์พ่อเองมา
อันนั้นเขาไม่จอดนะเขาไปก่อน เราตามเขามาเลย
ก็เนี่ยตอนแรกผมก็จะไปรับพี่เขาก็จะไปสอบผมก็ไปสอบ
เอาพี่มาที่เอาพี่มาให้เขามาเคลียร์ให้จบกันไป
เรียกตำรวจก็ได้
หนูไปสอบไม่ได้หนูไม่ได้นะหนูก็เอาใครมาให้อยู่ตรงนี้
มาถึงมาตบเด็กด้วย
ไม่เขาไม่ปล่อยหนูไปนะ หนูใครก็ได้หนูใครก็ได้เพราะว่าบางอายุ ถ้าใช่พี่ ให้พี่มานี่เพราะว่าหนูไม่ได้ไปสอบได้ไงอ่ะถ้าพี่ไม่มาเขาไม่ปล่อยตัวหนูไปสอบนะ เพราะว่า ก็คนโตก็จะเคลียร์กันรู้ว่าอันไหนผิดอะไรถูก เขาเข้าใจไหม เขาไม่ให้หนูไปนะ ให้หนูไปนะใครมาตรงนี้เข้าใจ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ ว่าเอาหนู ช่วยป้าดิ เพราะว่าต้องเอาผู้ใหญ่มาตรงนี้มาเคลียร์กัน เพราะว่าใครผิดใครถูกกับหนูเป็นเด็กเขาต้องเคลียร์ เขาไม่ได้ปล่อยหนูไปนะเพราะมีใครมา เอาจริงๆเพราะว่า อะไรใครผิดใครถูกอะไรเนี่ย
แจ้งตำรวจนะ ถ้าไม่